สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีมีนนะครับ ประจำเดือนตุลาคมปี 2568 ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนตุลาคมนี้คนลัคนาราศีมีนดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีมีนช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 ตุลาคม ยังไม่ค่อยมีความมั่นอกมั่นใจในตนเองมากนัก ยังจะคล้อยตามคนอื่นๆได้ง่าย อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ 3 ตุลาคมเป็นต้นไป สภาพจิตใจและความรู้สึกนึกคิดของคนลัคนาราศีมีนก็จะปรับตัวดีขึ้นอย่างมาก จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่มากขึ้น มีความมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆดี และอาจจะมีโชคที่เกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารเข้ามาอีกด้วยนะครับ นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีมีน อย่างไรก็ตามคนลัคนาราศีมีนก็อาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามารบกวนได้ในเวลาเดียวกัน แต่หากมีสติกับสิ่งต่างๆเอาไว้ให้ดี ปัญหาต่างๆก็จะได้รับการแก้ไขให้ผ่านไปได้ด้วยดีเองนะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 ตุลาคม การงานยังจะไม่ค่อยดีมากนัก เพราะคนลัคนาราศีมีนจะเอาเวลาและกำลังไปจัดการเรื่องของคนอื่นๆ มากกว่าเรื่องของตนเอง การงานเลยอาจที่จะไม่เสร็จสมบูรณ์ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ 3 ตุลาคมเป็นต้นไป การงานก็จะปรับตัวดีขึ้นอย่างมาก จะมีความสุขกับการทำงานดี ทั้งงานหลักแล้วก็งานเสริมงานอดิเรกก็ดูจะปรับตัวดีขึ้นทั้งหมด ถือว่าเป็นช่วงที่การงานโดดเด่นเป็นอย่างมาก หากมีโครงการใด ๆ ที่ตั้งใจว่าอยากจะทำก็ให้ทำไปได้เลย จะมีแนวโน้มประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับสำหรับเรื่องของการเงินในเดือนนี้ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 25 ตุลาคม การเงินจะไม่ค่อยดีมากนัก จะมีเรื่องให้เปลืองเงิน หรือว่าให้เสียเงินเยอะ หรือจำเป็นที่จะต้องมีการลงทุนบางอย่างทำให้ขาดกระแสเงินสดได้ ส่วนช่วงของวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม การเงินจะปรับตัวดีขึ้นอย่างมาก จะมีความลงตัวทางการเงินที่ดี การจัดการเรื่องกระแสเงินสดจะเป็นไปได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม อาจที่จะไม่ค่อยดีมากนัก ระวังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ไม่มั่นคง หรือว่ามีการย้ายบ้านย้ายที่อยู่ คนภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นอาจจะมีอาการเจ็บป่วย หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ส่วนบุคคลเช่นคอมพิวเตอร์มือถือรถยนต์อาจจะเกิดปัญหาบางอย่างได้ ถัดมาในช่วงของวันที่ 11 ถึงวันที่ 23 ตุลาคม เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็จะมีการปรับตัวที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ก็ดูมีความมั่นคงที่มากขึ้น ส่วนช่วงของวันที่ 24 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็ยังเป็นไปได้ด้วยดี จะมีความสุขสงบภายในบ้านภายในครอบครัวที่มากขึ้นได้นะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม ความสัมพันธ์จะไม่ค่อยมั่นคงมากนัก อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามากระทบทำให้หลาย ๆ อย่างนั้นมีการเปลี่ยนแปลง คนรักอาจจะมีการเดินทางไกล หรือว่าเจ็บป่วยได้ ต่อมาในช่วงของวันที่ 11 ถึงวันที่ 23 ตุลาคม เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จะปรับตัวดีขึ้นอย่างมาก ทุกๆอย่างจะมีความมั่นคงลงตัวที่ดีขึ้น ส่วนในช่วงของวันที่ 24 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม เรื่องความสัมพันธ์ก็ยังเป็นไปได้ค่อนข้างดี มีความลงตัวที่ดีนะครับสำหรับคนโสดช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม ไม่แนะนำให้รับใครเข้ามา เพราะจะเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะมั่นคงมากนัก ส่วนในช่วงของวันที่ 11 ถึงวันที่ 23 ตุลาคม มีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามา ซึ่งอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนได้ และหากได้คบหากันก็จะเป็นความรักที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง ส่วนในช่วงของวันที่ 24 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม ก็มีโอกาสมีคนดีๆเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกัน คนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะให้ความสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทองได้ค่อนข้างดี แต่อาจจะปากร้าย หรือพูดจาขวานผ่าซากได้อยู่บ้าง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีมีนประจำเดือนตุลาคมปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ และสามารถกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับ วันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ